มันฝรั่ง มาฮอด ป่ามันฝรั่งครับผม ต้นมันฝรั่ง เขาเจ้าปลูกไว้อยู่เยอรมัน นี่ ต้น มันฝรั่งก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ นี่คือหัว ออกมาให้เห็นอยู่ครับ หัวมัน นี่เด้ นี่เด้ครับ มันฝรั่งครับผม เขาเจ้าปลูกไว้ เป็นแถวเป็นแถวเลย บักหลาย มันฝรั่งนี่ แถวที่เขากู้แล้ว นี่คือแถวที่เขากู้แล้วครับผม นี่ต้นที่หลงเหลือ มันก็สิมีหัวคือเก่านะคิดว่า นี่นี่ เห็นบ่ครับ มีหัวคือเก่าครับผม พู้นน่ะ โอ้ ต้นน้อยๆไหม มีหัวบักหลายหัว อันที่เขาถิ่มไว้นะครับ อืม เขากู้แล้วเขาบ่เอา เขาปล่อยให้มัน อันนี้ต่อ พู้นน่ะ นี่แหละครับผม ต้นมันฝรั่งเป็นจั่งซี้ละ ป่ามันฝรั่งครับ เขาดินก็แตกจั่งซี้มันก็สิเป็นหัว เขาก็สิเฮ็ดคูปลูก คล้ายๆมันสำปะหลังนี่แหละแต่ว่าสิคูน้อยกว่าคิดว่า บ้านเราสิปลูกได้บ่น้อ แต่ว่าก็บ่แน่ละ มันอาจจะ ผมคิดว่าปลูกได้แน่นอนบ้านเรา เป็นหยังคือสิปลูกบ่ได้ครับ แม่นบ่ อืม อืม วิว
เอาขึ้นไปจักหน่อยเห็นเมืองเต็มเลย
อยากกินมันนี่
ขึ้นได้ดิ
ถ้าอยากกินมันหยังล่ะ บืดบ่อยากอยู่นี่ เขาเจ้าปลูกไว้ มาย่างเล่นกับหลานครับผม ได้รถใหม่ แมคลาเรนเซน่า แมคลาเรนเซน่าครับผมเซน่า อายทนเซน่า
เร็วอยู่เลยนะ เร็วอยู่เลยนะไปแล้วครับ
เร็วตัวมันอันนั้นได้พร้อม มันมีเกียร์สองสามเกียร์ ไปเลย ไปกันเลย เหมือนเขาป่าเขาร้อนไปดบัดนี้ มันบ่แม่นรถจี๊ปเด้ กวินเอ้ย มันเป็นรถสปอร์ต อืม
ขวดเบียร์ อย่างวะ
ฝรั่ง
ขวดเบียร์ทิ้งไว้มันอยู่วะ
พากันกินเบียร์แล้วก็พากัน เอามาไว้จังซี่ นี่แหละ
เก็บใส่ไปขาย
เออติ้งอ่ะ เพนนาเปียครับผมเพนนาเปีย อืม นวดเพนน่ะ เนาะกาวินเนาะ
นี่เขาเจ้าไม่กินหมองบ่เคยเห็น
อุ้ย <laughs> อืม เดี๋ยวถ้า ถ้าเบิ่งถ้ามันสิ้น มีแต่สิขี่เนาะ มีแต่สิอยากขี่มีแต่สิอยากไป เบรกกระทันหันครับผม เบรกกระทันหัน อืม
เบียร์ซ่า
แมคลาเรนเซน่าโอเอ็ด
โอ้ เอาเบียร์ซ่ามันก็เร็วด้วยวะ
เอาก็แบกอัพเนาะ
เส้นไฮสปีดวัน
อืม
ไฮสปีดวัน
อืม คลิปนี้เอาไว้สักหน่อยแล้วครับผมสวัสดีครับ